ผมก็จะฝากไปถึงท่านแม่ทัพนะครับยังไงยังไงผลกำลังใจคนเหล่านี้เงินที่มีอยู่ก็กรุณาเถอะอย่าไปคิดเอาตามเหตุการณ์ปกติว่าจะให้เบี้ยเลี้ยงเท่านู้นเท่าไหร่ขาคนนะครับให้ไปได้5 ล้าน10 ล้านให้ไปเถอะมันไม่มีใครอยากได้เงินแล้วก็ขาตัวเองขาดหรอกพี่น้องเห็นด้วยไหมเอาเงินหลวงจ่ายไปเลย10 ล้านไปเลยไอ้ส่วน2คนกับพิจารณาเอาเพราะว่ารอดตายไม่บาดเจ็บผมก็เลยบอกว่าโดรนที่มีเนี่ยจะเก็บไว้เอามาใช้เถอะมันเก่ามันขึ้นสนิมก็สร้างใหม่เพราะเงินของคนไทยทั้งประเทศพี่น้องว่าไหมล่ะ F-16 ก็บินมันเลยเปลืองน้ำมันก็ช่างหัวมันน้ำมันเราเองนะใช่ไหมล่ะทหารอากาศที่มีหน้าที่ฝึกก็ฝึกไปบินที่ไรบินตะเวนเลยวันนี้อย่าเสอมาพูดบอกว่าเป็นระเบิดเก่าระเบิดเก่าพ่อมึงสิไอ้ที่ตรงนั้นเป็นเขตฐานที่มั่นของนายสมบูรณ์หลับตาก็นึกออกพรรคคอมมิวนิสต์นี่ไม่เคยไปวางระเบิดเพื่อนอย่างนั้นหรอกครับไม่มีมันต้องเป็นระเบิดของไอ้พวกเขมรใจต่ำมาลาดตระเวนร่วมกันทุกวันสมัยก่อนนี่เวลาคอปเตอร์จากกรุงเทพไปสระแก้วไปสระนู่นนี่เชื่อผมไหมปลากระป๋องน่ะไปถึงปุ๊บแบ่งให้เขมรด้วยแบ่งให้ทหารไทยด้วยคือเจอหน้ากันน่ะเจอหน้านักข่าวมันก็ทำทีจะรบกันนั่นแหละแต่จริงๆเนี่ยทหารเขาผู้น้อยเนี่ยเขาดีกันเผลอๆบ้านเราน่ะแถวๆชายแดนก็เป็นลูกเขยเขมรเต็มสาวเขมรก็เป็นลูกสะใภ้บุรีรัมย์ก็เต็มบุรีรัมย์เหมือนกันคนกับคนมันอยู่ด้วยกันได้ภาษาเดียวกันอีก